ให้ดูนะ นี่ อากาศร้อนๆ อยากกินรวมมิตร ง่ายๆ สไตล์ยายตะ หอบมาด้วยเบาๆนะเนี่ย กลัวไม่อิ่ม เดี๋ยวจะเอาสาคูมาใส่เพิ่ม แล้วก็เอากะทิใส่เพิ่ม ไม่เป็นไร มีขนุนมีอะไรครบเรียบร้อย ง่ายๆเนาะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอากะทิใส่ผงกะทิ ในแม้แต่ขนุนก็ยังมีเลย เพื่อนๆดู เดือดแล้วเดี๋ยวยายจะเอาผงกะทิมาเทใส่ พอลวกอันนี้เสร็จกรองเสร็จแล้วก็มาใส่น้ำกะทิกินได้เลย น้ำแข็งใส โอ้ย ง่ายมากเลย สะดวกสบายเนาะ ค่ะ เรากลัวมันไม่เข้มข้น เราชิมดูมันไม่เข้มข้น มันไม่ไอ้นั่น เราก็มาเติมกะทิเอาเองอีกนะคะ เนาะ ถ้าอยากให้อร่อยเราก็มาเติมกะทิอีก ยายเติมกะทิอีกแล้วยายก็ใส่สาคูไปอีกหน่อยนึง ให้มันได้เยอะเนาะ นี่ แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอาน้ำกะทิมาเทใส่นะคะ ชู นี่ เขาก็มีปริมาณให้เราใส่ ว้าว เพื่อนๆ ว้าว นี่ใส่ไปอีกนิดนึงให้มันดูสวยงาม ชูชู วับ มา น้ำแข็ง ทีนี้น้ำแข็งตามมานะคะ ชุย ว้า เห็นไหม อยากกินอะไรทำกินเอง โอ้ ลืมถ่ายรูป เพื่อนๆเอ้ย <laughs> หมดไปครึ่ง สองช้อน <laughs> ดูดิ เต็มถ้วยเลยนะ โอ้ย อากาศร้อนๆ เพื่อนๆเลย ชื่นใจ หอบมาจากบ้านเรา ในร้านเวียดนามก็มีขายวันนั้นไปเห็น ไม่รู้ขายเท่าไหร่ไม่ได้ดูราคา